สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Taiญ้อ ทุกคนนะครับวันนี้มาอุ้ยปัดเพิ่นมาแต่งานศพ เพิ่นกำลังฮ้องหาแมวอยู่สวัสดีครับอุ้ยปัด จะมาแต่กันเลยก็
งานศพดงคุ้ม
ขี่จักรยานไปพู ปาด ขี่จักรยานไปงานศพบัดนี้แม่เอ้าเพิ่งติดไม้ให้กัน ป่าเหนื่อยยัง
เหนื่อยอยู่
ได้เตอร์มาเนี่ยเมื่อกี้นี่คือเห็นพลุงพลังหลายแท้
ห่อข้าวปลากับ หนัก
มันเพื่อเอาให้นี่ มากๆเหรอ
อืม
ผัดคือว่าผัดคือว่าบออันนั้นสะ ผัดคือว่าบอเคี้ยวหมากสะ บอมากหมากว่าฉันมันเมา
เคี้ยวอยู่
เคี้ยวอยู่เหรอ
อืม
เจ้าสิไปกันแล้วบัดนี้
พักผ่อน
พักผ่อน
แมวเทิบนั่นบ่เห็น
แมวเทิบบ่เห็นเหี้ยแมวเทิบ
อืมอืม มันเพิ่งให้นะ
เบิ่งเด้อให้ มันบ่ได้
เออ
ไปสิพาไปซื้อใหม่นี่ไปเหรอ
ไป
ไป ไปเลย
เปลี่ยนชุด บ่
เปลี่ยนชุดเหรอ
หรือบ่เปลี่ยน
เปลี่ยนเลยเนาะ
มาสะอาดนะ
นี่เดี๋ยวเอาเสื้อมาให้ใส่เอาเสื้อมาให้
ก็บ่ได้แล้วอันนี้เป็นเสื้อพวง
อ๋อเสื้อพวงเดี๋ยวเสื้อพวงให้ เอาไว้ใส่ไปถ่ายคลิปเด้อสิพาไปฟ้อน นี่
เออ
ซื้อมาเมื่อวานนี่ฮะเอาให้เพื่อน
สองโต๊ะ
สองตัวเอาสู้นี้ออกไปฮะ
เออ
เจ้าขี่จักรยานไปเฮือนค่อยเด้อไปเด้อ
จ้า
ไปขึ้นรถอยู่พู มันต้องอาบหรอกน้ำหัน
เออ
โอเค
อันนี้ก็เอาไป
เดี๋ยวเอาแต่อันนี้ เอาแต่อันนี้
เออ
แต่อันนี้ไป
เออ
สิพาไปซื้อใหม่ เอายอนใหม่ฮะ
เอา
เอาน้ำเคี้ยวไว้ให้หน่อยนี่เหี่ยวเด้อนี่ เอาอันใหม่ที่ <laughs> ว่าแต่เอาอันใหม่ว่าได้สนเลยครับ ไปอย่างเดียวไป เมื่อนี้มาแต่งานศพงานศพเหรอ
งานศพนะอุ้ย
หึ
บัวผ้า
มุ้ยบัวพาเจ้ากับหูจักเพื่อนเหรอ
เออ
หูจักเบิร์ดเนาะเจ้านี่เนาะ หูจักเบิร์ดแล้วก็ไปเบิร์ด บอกว่าบ้านใด บ้านนั้นได้บ้านโคกเด้เสร็จเจ้าก็ไปนะเดี๋ยวบ้านโคก
เอาไปปัดการแม่ทัดเตีย
อ๋อ อ๋อใส่เลยถ้าใส่นี่ก็ต้องใส่แนวซ้อนสิใส่ไปเอาเดี๋ยวนี้ สิใส่ไปเลยเอาเดี๋ยวนี้
เอออยากอายคน
เออก็สิใส่ไปเถอะ ไปเบิ่งให้เนี่ยมัน <laughs> พอดี เออ เปลี่ยนเดี๋ยวผ้าถุงอ่ะหรือว่าจังเหรอ
ว่าเปลี่ยนเลย
กางเกงที่ค่อยซื้อให้เด้อสาบ่ใส่กางเกงปะ
ปู้
มันเหี้ย
อยู่กันลูกลูกคน
เจ้าบ่เอาอย่างเอากระเป๋าเจ้าบ่ได้เอาอย่างไปไหมเนาะพอแล้วเนาะ
อืมพอละ
โอเคสันว่าจะไปซื้ออันนั้นเราไปแล้วจวดขนาดวะนี่
อันอัน เก็บอันนี้
หาทุกคน สิพาวิปัสไปซื้อ อัน
หมอแขน
หมวนแขนวิทยุนะครับ พอดีอันเก่ามันมีปัญหาผมก็เลย
จ้า
ส่งคืนไปแล้วแล้วก็ว่าสิพามันไปซื้อใหม่ดีกว่ามันจะได้เช็คถึงได้เทสเนาะโอเค
อืม
เดี๋ยวมาติดตามกันว่าเราสิพาวิปัสนี่ครับ ไปซื้อวิทยุเนาะพอดีมื้อนี้ผมนัดสร้างมาเบิ่ง นัดกันมาแล้วนัดกันมาเรียบร้อยละจักเหี้ยไปใส่บ่เห็น ว่าสิบอกให้เพิ่นก่อจังไดนะครับ แล้วก็สิไปซื้อเหล็กรอบสุดท้าย บ่แม่นรอบสุดท้ายดอกซื้อเหล็กมาเอสแล้วก็ก่อให้มันแล้ว
ดีเด้อดีเด้อ
แล้วก็ น่าจะได้ซื้ออีกสองสามรอบนะ แต่ว่า
ดีกันเด้อ
เจ้าเพิ่นไปใส่
ดีกันเด้อ
เอิ้นหากันว่าสั่นก็บ่เห็น เออก็เลย อันนั้นนี่เพิ่นเอากระบะอีหยังมาเตรียมไว้เรียบร้อยละเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ
ดีกัน
ว่าสิเป็นจังไดเนาะ โอเค ทุกคน เดี๋ยวพาวิปัส ไป อากาศนะครับเข้าไปอากาศ เจ้าเจ้าขี่จักรยานไปเลยไหมเนาะ
เออ
โอเคค่ะโอเค โอ้โหเมเตอร์นี่ เฮ้
มาจะเก็บ
มาจังเก็บ
แมวเอ็ดลุ่น
แมวเอฟล่นเหรอโอเคเอามาเอาไม้มาก่อน ไป ไปท่าเด้อ รถฝืดมันกินขาตะเกียบสิได้ไปจอด นี่นี่ มื้อหน้าหาเจ้าไปจอดให้ข้าเจ้าซ่อมอยู่นี่เด้อ
เออ
ร้านนี่ไปจอดแล้วจังเอาเงินไปจ่ายข้าเจ้า โอเค โอ้ยมันกินขาตะเกียบปะนะผม ปั่นไปจนฮอดบ้าน ดงมากุ้ม เมืองแมวเพื่อกระเลี่ยนน้ำก้น แต่ว่าบ่ทานเลยแหละ เจ้าของอยากได้วิทยุแฮงนะครับ <laughs> เพิ่นฟ้าว่าสั่นได้เดี๋ยวนี้ ฟ้ามันมันกินขาตะเกียบขนาด มันต้องไปซ่อมเลยวิปัด แมวก็เล่นมานำก้นแมวบ่ได้กินข้าวเพิ่นเอาแนวกินเกลือมั้งเมื่อกี้นี่ เบิ่งมันโคมนี่เพิ่นเพิ่นบอกว่ากลับมาเพิ่นจะเอาขึ้นว่าซั่น <laughs> โอเค ทุกคนต่อคลิปนี้ไปแล้วนะ ผมสิเก็บอันนี้ให้เพิ่นก่อน รอให้คอยติดตามกันว่าจะเป็นจังไหนเนาะไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ